ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่องเจสซี่เขาวันนี้อยู่เกม โจโจ้ ล่าข้ามศตวรรษ เอ้ย อะไรวะนะ <laughs> คือทุกคนจริงๆอะไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นเกมนี้เว้ย แต่ว่า เจก็จะเข้า X7 เล่นบีดปกติใช่ไหม แต่เจเดินดันเจอเกมนี้ทุกคนจริงๆ คือ มันมีคนเล่นเยอะกว่าบีดอีก แล้วเจก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เจก็เลยเข้ามาว่ามันคือเกมอะไร เพราะมันเหมือนกับเกมที่เจเคยเล่นสมัยก่อน ใครที่แบบ จำได้นะคะ ประมาณ ปีที่แล้วจำไม่ได้ว่าเดือนไหนเดือน 5 6 7 อะไรประมาณนี้เจเคยมา live stream เกมนี้ ซึ่งมันเคยเข้าเส้นเจอยู่ช่วงหนึ่งนะทุกคน ตอนนั้นนี่คือช่วงแบบกำลังเข้าเส้นมากนะคะ แล้วก็เติมไปแบบ น่าจะ10,000กว่าบาท เฮ้ยอย่าบอกแม่นะเว้ย <laughs> เติมไปประมาณ นิดนึงแต่ไปนิดนึงนั่นแหละ พอมาเห็นเปิดใน X7 ก็เลยเข้ามาแว็บดูเว้ย แล้วปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะทุกคน มันลดเยอะมากเติมเกมอ่ะ แล้วเจ๊ก็สงสัยว่า เฮ้ยทำไมแต่ละคนมีแต่ตัวเก่งๆวะ แบบเจมาแค่นั่งคลิกๆดูใช่ไหมว่าแต่ละคนมีตัวอะไรบ้าง เนี่ย ตัวเนี้ยลิซ่าแบบเนี้ย โอ้โห อันนี้ชื่ออะไรนะ ไอเนี้ยก็เก่ง แล้วก็จะมีตัวไหนอีกวะ เนี่ยโจโจ้ขาว โอ้ยตอนนั้นเติมเป็นหมื่นนะเว้ยกว่าจะได้โจโจ้ขาวอะแล้วก็เจลองแบบกดแปลภาษาดู มันก็แปลได้นะ อันนี้เจกดเป็นแปลภาษาอังกฤษเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง รอดูมันแปลก่อน อ่ะ เนี่ยมันก็แปลได้ เดี๋ยวลองดูฟังก์ชัน เอ้า เราดูฟังก์ชันแปลภาษาไทย กดเลือกไทยแล้วก็แปลทางหน้าจอนะคะ เริ่มต้น แล้วก็กดคลิกปั๊บ ไหนดูซิ ไหนดูว่ามันแปลเป็นไทยยังไง ตึ๊ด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  leaderboard อ่ะ หมายเลขเหตุการณ์สีขาว บทบาท สวัสดิการ สวัสดิการกิจกรรม ห้าง เฮ้ย ก็ได้อยู่ ไม่แย่ ไม่แย่นะ ซึ่งวันนี้ เจมีสิ่งที่เจอยากทำมาตั้งนานแล้วนะ คือการถลุงเพชรนะคะทุกคน คือ เจลองกดเติมดูเว้ย แล้วมันลดเยอะมากประมาณแบบ 99% มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า ถูกมาก บางแพ็คคือแบบจากราคาหลายหมื่นหยวนเนี่ย จ่ายแค่แบบ 39 บาท จ่ายแค่ 79 บาทอะไรเงี้ย แล้วมันแบบ ได้เวลาทำตามความฝันของเราที่จะแบบเปิดกาชาแบบสิ้นคิดนะฮะ คือเปิดแบบ เปิด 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 ถลุงเงินนะฮะ เอาให้แบบหมดนะฮะ ซึ่งใครอยากลองเล่นเกมนี้ ทุกคนลองโหลด X7 เจทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง เสร็จปุ๊บ พอเข้าแอป X7 ได้ใช่ไหม มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วจริงๆจะพิมพ์ก็ได้ จะพิมพ์หาเกมก็ได้ หรือว่าจะเลื่อนลงมาก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ คนมันเล่นเยอะมากทุกคน โจโจ้ล่าข้ามศตวรรษ คนเล่น 69,000 ทุกคน คือแบบ เยอะมาก แล้วเจก็เข้ามาโหลดนะคะ กดโหลดตรงนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยเขามีกิจกรรมตอนนี้คือส่งมอบคูปอง 6,480 ทุกวัน เติมเงินถาวรลด 99% ดูดิ คือแบบโอ้โหคนเล่นเยอะมาก แล้วก็โหลดนะฮะ แล้วก็ มาเล่นได้นะฮะ ล็อกอินได้เลยนะอันนี้เจ มันเพิ่งเปิดน้องเจอยู่เซิร์ฟ24แต่ว่าคนเซิร์ฟ24ก็คือคนเล่นค่อนข้างเยอะ นี่นะแพ็คอันนี้คือทั้งหมดหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนแปดแสนเพชรนะคะ80,000หยวน 8 5 45นี่450,000เลยปะเนี่ย นี่นะนี่คูปอง ลดไปแล้ว 5,300 กว่าๆนะคะ และลดอีก 99% นะอีก 73,000 จ่ายทั้งหมดจ่ายจริงคือ 50 หยวนนะคะ ซึ่ง 50 หยวนเนี่ยมันก็ 3,700 เนาะ55 25 เฮ้ยมัน 3,700 มันไม่ใช่ 2,500 หรอ55 25 เฮ้ย มันต้องเป็น 2,500 ดิ แต่ว่าใครจะไปเติมเยอะขนาดนั้นนะคะ บ้าหรือเปล่า นี่เราก็กดแพ็คแบบนี่เล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ มัน เขียนว่า total discount นะคะ คูปองลด 328 นี่มันคือ 100% นะฮะ แล้วเราก็ปั๊บกดเติมได้เลยนะคะ0 บาทที่ไม่ต้องเสียตังค์เลยทุกคนลองแพ็ค 3,000 หยวน ไหนดูดิ0 บาทเหมือนกันปั๊บ เพชรเราแบบ รวยฉ่ำคนอะไรช่างรวยขนาดนี้นะฮะ คนรวยรวยนะ พูดชัดๆด้วยนะ <laughs> นี่เราก็กดอันนี้ดีกว่านะ อันนี้คือการันตีนะคะตัว ssr นะ ไอ้กล้องสีแดงนะอุ้ยมากดแบบ มันมือสุดๆนะโอ้โหคนอะไรมันรวยขนาดนี้ คำแนะนำเติมเงินชำระอย่างรวดเร็ว ยังไม่พิจารณาตอนนี้ นี่ฮะอุ้ย1,000 หยวนนี่คูณ5 1,000คูณ5เท่ากับ 5,000 บาทเติมไปเลยนะฮะ0 หยวนนะอุ้ยฉ่ำเสร็จแล้วเราก็ อะไร ซื้อดิครับ โอ้โหซื้อให้หมด ซื้อ นี่ฉ่ำ นี่ เปิดสี ส้มก่อนนะคะ ตัวละครระดับ S แต่ละตัวนี่คือเก่งๆทั้งนั้นเลยทุกคน ไอ้นี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแท้งมั้งไอ้นี่เป็น debuff เนาะ อันนี้พี่บอดนี่โคตรเก่งเลยนะคะตีแบบตีแรงมากกดไปดู นี่เอฟเฟกต์อลังการกันสักปากก็ให้เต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  เฮ้อโอ้ยเสียงลิซ่า นะยังไงโคตรแม่นนี่ เปิดอีก ระดับ S การันตีผ่าวมาโอ้โหเมื่อก่อนนี้เก็บเป็นอาทิตย์นะกว่าจะได้ ไหนดูดิ เสียงนี้ เสียงไอ้แทงปะอ๋อเสียงไอ้นี่ ไอ้นี่จริงๆก็เก่งนะคะเป็นแท้งแต่ว่าจีไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ จีแบบ จริงๆตัวนี้ก็มีออกบ่อยด้วย ใน IDJ นะเมื่อก่อนจีไม่ค่อยชอบ อยากได้ DO ไม่ก็พี่บอด ใคร เสียงเหมือนพี่บอด อ๋อไม่ใช่เหรอ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ ไปกันต่อ ไปอีก โอราโอราโอราปาก เสียงใคร ลิซ่าอีกแล้วเหรอ อ๋อหรือตัวฮิวนะตัวฮิวนะโอ้โหอ๋อนี่ลิซ่านี่หว่าไอเนี่ยลิซ่าแต่ไอหัวขาวชื่ออะไรไอนี่เก่งนะทุกคนไอนี่เก่งเก่ง แล้วเราก็ อุ้ยอันนี้คือตู้อะไรอ่ะ อันนี้คือไม่เคยเห็นตู้นี้คืออะไร ไหนดูซิ นี่ตัวนี้ Dio the World ป่ะถ้าจำไม่ผิดอันนี้ไอแวมไพร์นะ แล้วก็เนี่ยโจโจ้ขาวเนี่ยคูโจโจทาโร่ตัวนี้เก่งนะฮะอันนี้เก่งอันนี้เก่งพี่บอดเนี่ยเก่งนี่โจโจ้ดำ รู้สึกว่าโจโจ้ดำนี่มันโจโจ้ขาวหยุดเวลาปะวะเอ้ยโจโจ้ดำมาหยุดเวลาต่อย โจโจ้ขาวนี่อะไรอันนี้ก็เก่งเนี่ยอันนี้เก่งแทงแบบ แทง MVP นะฮะแล้วก็ใครอีกเอ้ยไอ้นี่ก็เก่งเนี่ยไอ้นี่เก่ง ไอ้ลุงโจโจ้นะฮะ อุ้ย Dio the World เนี่ย โดนล้อตลอดนะคะคือเจเคยอยากได้ตัวนี้มากๆแล้วพอได้ไปเสร็จปุ๊บคือมันงองแงนะทุกคนไม่ยอมทำงาน <laughs> คือตลกมากลองย้อนกลับไปดูเมื่อก่อนได้ไม่ยอม ฉันไม่ยอมนะฮะเราจะเปิดไปจนกว่าเราจะได้ โจโจ้ดำโจโจ้ขาวสักตัวหนึ่งอะ สรุปไม่มีในตู้ฮากัก ในขอดูหน่อยมีหรือเปล่าลูกพี่โจโจ้ดำโจโจ้ขาว ก็มีนะหลอ2%เอ้ยแต่มันเปอร์เซ็นต์น้อยว่ะ อุ้ยไม่มีหรอไม่เป็นไรเราไม่กังวลเพราะว่าเรามีเพชรตั้ง30,000โอ้ยไม่ได้ ไปกันต่อ เสียงนี้ พี่คนนี้อีกแล้วไม่ชอบ ลองเล่นกันได้ แต่ว่าพอเหมือนแปลเหมือนเขายังไม่ได้ทำแปลแบบ แปลถาวรเหมือนของบีดอะเนาะมันก็จะมีบางอันที่แบบแปลประหลาดประหลาดหน่อยนึง อันนี้คือออกเอสซัมเหรอ เสียงคุ้นๆไอ้นั่นอีกแล้ว ไอ้วาคุนะฮะไอ้นี่จำชื่อได้ละไอ้วาคุ ใช้ดวงอันน้อยนิดของเรา อันนี้คืออะไรอะ อ๋อตัวนี้ก็เก่ง ชึบ สุ่มไป เฮ้ยแต่รู้สึกว่า rate มันเกลือกว่าปกติป่ะ ที่รู้สึกว่า rate มันค่อนข้างเกลือเลย A ถึง S
そのまま目を開けないでね。
เฮ้ยสีทอง สีทองต้องมาละอือหือใคร ใครเอ่ย ใครวะ ตื่นเต้นนะเนี่ย
寒風では旅人は衣をまとうだけだが、
ใคร
暑さは音を上げさせる。恐怖はこれっぽっちも感じない。
โอ้
俺にあるのは闘志だけだ。
คนที่เขาได้โจโจ้ดำนี่เขา ใช้ยังไงเปิดวะ เปิดยังไงกันนะ วิ rate ออกยากจังวะ แต่ไม่เป็นไรเรามีเพชร unlimited มาแล้ว
鋭い。いい目をするようになる。
จะได้ตัวละครครบทุกตัวแหละ อุ้ยโลเลโลเลโลเล แกจะออกมาทำไมแต่ตัวนี้ก็เก่งอยู่ โลเลโลเลโลเลโลเฮ้ยตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งสุดท้ายแล้วนะคะถึงเราจะเปิดได้เยอะขนาดไหนนะ เขาก็ยังเฮ้ย เจ้าโจ้ขาวมา นี่ไงทุกคนโอ้ยนึกว่าจะไม่มาซะแล้วปลดล็อกปลดล็อกนี่ turn-based แบบที่เรารู้ๆกันเลยหลับตาก็กดถูก แต่ใครกดไม่ถูกก็กดแปลได้อันนี้คือต้องฟาร์มนะฮะใส่เจลิซ่า นี่นะพอเลเวลมันปลดล็อกข้างบนหัวนะคะเราจะสามารถใส่ตัวละครไว้บนหัวแบบนี้ได้ เดี๋ยวเจขอปรับระดับเร่งความเร็วก่อน กดตรงนี้ เร่งความเร็วเจปรับเป็น2แล้วกัน ดู skill เนี่ยสนุกบอกเลยว่าเกมนี้มัน เมื่อก่อนคือติดงอมแงมนะ เพิ่งเห็นว่ามาเปิดใน X7 นะคะก็เลยอ่ะลองดูนิดนึงก็เหมือนกันเลยแค่ภาษาจีนจีนก็แปลได้แหละ กดแปลได้อยู่นะมันมีฟังก์ชันแปลนะแปลภาษาตรงนี้นะกดได้เลือกจะแปลภาษาอะไรก็ได้หมด มีหลายภาษาด้วยนะจ๊ะ เล่นดูขำๆนี่ลิซ่านี่โอ๊ยตายหมดเลยค่อนข้างที่จะเก่งเกินนะพี่ชาย เก่งเกิน โลเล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  เก่งมาก นี่ Star Platinum โลเลโลเลโลโลโลลานี่เทพละ เทพละทุกคนเป็นไงล่ะ โอ้โหนี่เร่งความเร็วเนี่ยไม่เร่งเท่กว่านี้ นี่เป็นไง แล้วเมื่อก่อนนะฟาร์มนานมากแต่พอมี X7 ก็คือ เราสามารถเร่งความเร็วได้นะจะเร่งคูณ8ก็ได้นะหรือเร่งคูณ10ก็ได้ถ้าคอมถ้าเกมไม่ค้างเนาะ โลเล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 โอลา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 ทั้งวันอะ ไหนดูดิ นี่ลิซ่าเอ้ย จริงๆตัวนี้ไม่ใช่ตัว damage นะทุกคน งงมากแรงเวอร์ นี่ Star Platinum โอลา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 อันนี้มีตัวแบบเขาเรียกอะไรนะ stand ออกมาด้วยนะนี่เป็นไงล่ะออกมาปาดาวกระจาย โคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตรายใครอยากโหลดมาเล่นทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง มาเล่นด้วยกันได้นะทุกคนมาเบียวๆด้วยกันนะคะเผื่อแบบใครว่างๆอยากหาเกมฆ่าเวลาอะไรเงี้ยเกมนี้สนุกดีนะคือจริงๆก็ฆ่าเวลาได้ประมาณหนึ่งเลยแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเก็บตัวละครเก็บอะไรเงี้ยคอลเลกชันคือตัวละครมันสวยนะแล้วก็ skill อะไรเงี้ยค่อนข้างโอเคเลยนะ เผื่อแบบว่าใครมองหาเกมสนุกๆนะคะก็ นะโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษเนี่ยลองมาโหลดเล่นดูกันได้ตัวละครแบบ แต่มาอยู่กับคนดวงเกลือๆแบบผมก็นั่นแหละเหมือนเดิมมี 40,000 เพชรก็หมด 40,000 เพชรนั่นเองนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับ โจโจ้ล่าข้ามศตวรรษนะฮะถ้าใครชอบเดี๋ยวเผื่อมาทำคลิปเพิ่มนะแต่คิดว่า กลับไปเล่นบิดก่อนนะคะตอนนี้คือ เกม turn-based 2เกมมันจะบ้านะฮะ3เกมด้วย One Punch Man อีกนะก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วเจอกันใหม่หมื่นมือเจออ้าย